สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิสา ภูพัฒนโชติ นักศึกษาสาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมารายงานผลการปฏิบัติสหกิจศึกษา ที่บริษัทวโรบลจำกัด หรือมานาแอปค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ ในส่วนนี้จะได้ออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์บน Facebook Fanpage ของบริษัท โดยผ่านการตรวจสอบจากพี่เลี้ยงก่อนนำไปเผยแพร่ค่ะ การติดต่อสื่อสารกับลูกค้า จะเป็นการติดต่อเกี่ยวกับกิจกรรมและโปรโมชั่นต่างๆ ที่ทางแอปพลิเคชันคิดขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ร้านค้าและแอปพลิเคชันไปพร้อมกัน โดยจะมีการคุยผ่านโทรศัพท์มือถือและไปคุยที่ร้านค้ากับเจ้าของร้านโดยตรงค่ะ การทำการตลาดก็จะมีการคิดวิธีการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันในรูปแบบต่างๆ เช่นการออกบูธ การยิง ad โฆษณาผ่าน Facebook Fanpage หรือกิจกรรมอื่นๆ ตามเทศกาลสำคัญต่างๆ ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานวิจัยและผลลัพธ์ที่ได้ จากงานที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันจึงเลือกหัวข้องานวิจัยคือ การประชาสัมพันธ์มานาแอปบนสื่อออนไลน์ สื่อออนไลน์เป็นรูปแบบของการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมีการลงทุน ใช้งานง่าย และมีการสื่อสารที่เป็นปัจจุบัน การประชาสัมพันธ์บนสังคมออนไลน์จึงมีบทบาทและความสำคัญอย่างยิ่งต่อหน่วยงาน เป็นช่องทางที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจและได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน มานาแอปเป็นแอปพลิเคชันระดับท้องถิ่น ที่ให้บริการชำระเงินที่ร้านค้าด้วยระบบ คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกับกระเป๋าสตางค์ออนไลน์ และสามารถสะสมคะแนนผ่านช่องทางดิจิทัล มีการประชาสัมพันธ์บนสื่อออนไลน์สม่ำเสมอ และยังต้องการสื่อประชาสัมพันธ์ที่ช่วยประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันให้มีผู้ใช้งานรู้จักแอปพลิเคชันมากยิ่งขึ้น ดังนั้น ดิฉันจึงผลิตสื่อประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน Facebook Story ให้กับมานาแอปเพื่อการประชาสัมพันธ์มานาแอปบนสื่อออนไลน์ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของมานาแอป เพื่อศึกษาการประชาสัมพันธ์มานาแอปบนสื่อออนไลน์ วิธีการดำเนินงาน ดิฉันได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลมาจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยโปรแกรม Canva ค่ะ จากผลการประเมินพบว่า ผู้ประเมินมีความพึงพอใจในระดับมาก ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ผู้วิจัยได้คำนึงถึงความคิดเห็นของผู้ประเมิน ทำให้ได้ข้อคิดและแนวทางในการปรับปรุงในโอกาสต่อไปค่ะ ประสบการณ์ที่ได้รับนะคะ ได้ประสบการณ์การทำงานที่หลากหลาย เพราะว่าไม่ได้ทำแค่หน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งในบริษัทค่ะ ทำให้ได้รู้ว่ามีงานอะไรบ้างที่เราทำได้ดี และงานอะไรบ้างที่เราควรจะพัฒนาต่อไป แล้วก็ได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ เนื่องจากมีนักศึกษามาจากหลายมหาวิทยาลัยมาฝึกงานด้วยกันค่ะ พี่ๆที่บริษัททุกคนก็เป็นกันเองมาก จะคอยดูแลให้คำแนะนำวิธีการทำงานค่ะ แล้วก็ได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ ได้ฝึกทำเอกสารและฝึกความละเอียดรอบคอบด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่บริษัทวโรบลจำกัดที่ให้การต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดี ตั้งแต่วันแรกของการฝึกสหกิจศึกษาตลอดจนสิ้นสุดการฝึกสหกิจศึกษาค่ะ และขอขอบคุณอาจารย์ดารารัตน์ที่คอยให้คำปรึกษางานวิจัยจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ